វាឲ្យវាហើមមក
ហើយ
មានអីឆ្កឹះ
អានេះឲ្យហើមតិច
នេះនេះបងនេះកាត់នេះនេះតែពេលយើងដោះអាកន្លះនេះចេញហើយ
อะอะอะอ้าวเหม็นในพวกคุณมึงบอกว่าเรื่องที่ทหารเขมรของเรานั้น วางระเบิดมันคือเรื่องไม่จริงไม่จริง พวกโจรเสียมมันใส่ร้ายเรา แต่ในคลิปเนี้ยภาษานกเอี้ยงบ้านคุณมึงพูดชัดแจ๋วเลยนะมึง
យើងកន្លោះ41ហ្នឹងកូដអានេះចេញហើយយើងចាន់កាន់តែជាប់
เฮ้ยน่าจะลองดึงเล่นจริงๆนะจะได้วาร์ปกับดาวเขมรหมดนั้นแหละ
កាន់ទៅហើយយើងនេះកម្មដោ
คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นหลักฐานชั้นดีที่สามารถยืนยันได้ว่ากองทัพเขมรนั้นได้วางกับระเบิดจริงๆ แล้วในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทหารเขมรนั้นได้อธิบายให้เหล่าผองเพื่อนปุ๋ยของเขานั้นได้รับรู้ว่าวิธีใช้หลักการทำงานของกับระเบิดชนิดนี้ใช้ยังไงทำงานยังไงกลไกหลักการทำงานมีอะไรบ้าง เพื่อให้ผองเพื่อนปุ๋ยของเขานั้นได้เอาระเบิดชนิดนี้เอาไปวางในป่าต่อไป โดยคลิปนี้ก็อธิบายเป็นภาษาเขมรชัดเจนนะ แต่เราคงสามารถเดาได้ว่าพวกเขมรเห็นคลิปอะไรแบบนี้ เขาจะบอกว่านี่คือคลิปปลอม นี่คือคลิป AI อย่างแน่นอน นอกจากคลิปแล้วยังมีภาพหลักฐานอีกมากมายเลยนะ ฮะ มีภาพหลักฐานด้วยเหรอ แล้วภาพหลักฐานนั้นก็คือนี่เลยอ่ะ อ้ออ้ออ้อโห ภาพชัดสักขนาดนี้ กูอยากจะรู้จริงๆ คนเขมรเขาจะแท้ไว้ยังไงวะ นี่สินะ ที่เหมือนคำที่เขาบอกว่า วางเองกับมือ แล้วนี่ก็คือรูปต่อไปอะนะ แม่ภาพชัดสักขนาดนี้ คนเขมรเขาจะบอกว่า AI ไหมนะ หมวกก็หมวกทหารเขมรเสื้อก็เสื้อทหารเขมรการแต่งตัวปงชึงอะไรแบบนี้ทหารเขมรอย่างแน่นอน ภาพชัดสักขนาดนี้ กูอยากจะรู้จริงๆ คนเขมรเขาจะแก้ตัวไว้อย่างไร ต่อมาก็คือภาพนี้นะ เป็นภาพของมือทหารเขมรที่จับกับระเบิด วางใส่หลุม ถ้าคนปกติในโลกนี้ ถ้าเห็นรูปอะไรแบบนี้ เขาจะบอกว่านี่คือรูปจริงอย่างแน่นอน No AI เราก็ไม่รู้ว่าคนที่ไม่ปกติอย่างคนเขมรนั้น พอเห็นรูปอะไรแบบนี้ เขาจะว่ายังไงอะนะ ฮ่ารูปชัดสักขนาดนี้ เขาจะแก้ตัวว่ายังไงนะ ต่อมานี่ก็คือรูปที่ทหารเขมรนั้นทำกับดักเหมือนกับสมัยสงครามเวียดนามอะนะ โดยเขาขุดหลุมแล้วก็เอากิ่งไม้แหลมๆเอามาปักใส่ไว้ในหลุม เหมือนกับกับดักสัตว์ ทหารเขมรอาจจะคิดว่า ถ้าทหารไทยผ่านมาแถวนี้ แล้วถ้าเท้าทหารไทยนั้นตกหลุมนี้ เท้าของเขาจะต้องทะลุอย่างแน่นอน แล้วถ้าทหารไทยใส่คอมแบทอะไอ้พวกไม้แหลมๆบ้าบอคอแตกในหลุมเนี้ยมันจะทะลุคอมแบทไหม พวกทหารเขมรเขาคิดว่าทหารไทยเขาไม่ใส่รองเท้าเดินกันหรือไงวะคิดอะไรแปลกๆแม่เบอ แล้วรูปนี้ก็เป็นรูปที่ทหารเขมรนั้น survey ดูพื้นที่ หาพื้นที่เหมาะๆในการขุดหลุม วางกับระเบิด และก็ขุดหลุมทำกับดักแมวเป้าอะนะ เราจะเห็นได้ว่าคนในรูปนี้นั้นใส่ชุดทหารเขมรอย่างชัดเจน ชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว จะให้ชัดวันนี้ก็เป็นกีพระมารดาเขมรคุณมึงแล้วแหละ บ้าบอ
กูอยากจะรู้จริงๆ คนเขมรที่เห็นรูปอะไรแบบนี้ เขาจะแก้ตัวว่าไงวะ
มันก็ยังมีรูปอีกมากมายหลายรูปเลยนะ ส่วนมากจะเป็นรูปคนเขมรที่กำลังสร้างกับดักนั่นเอง
เรารูปพวกนี้ทหารไทยเขาเอามาจากไหนวะ
โดยรูปและคลิปอะไรพวกนี้ทหารไทยนั้น ก็ได้เจอมานะ โดยเรื่องของเรื่องนั้นมีอยู่ว่า ชุดเก็บกู้ฝาดล้างที่1หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมกองทัพเรือ หรือว่านปททรนะ ที่สนับสนุนปฏิบัติการการเก็บกู้ระเบิดอยู่ตอนนี้ ในขณะที่พวกเขานั้นกำลังปฏิบัติงาน เก็บกู้ระเบิดอยู่นั้น หรือว่าสำรวจพื้นที่นะ พวกเขานั้นก็ได้ไปเจอโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรที่ถูกทิ้งไว้ในเขตภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษต่อมาเขตตรงนี้ก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบของร132 1013หรือว่าฐานเหนือเมฆนะ คือไทยสามารถยึดฐานภูมะเขือเบ็ดเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเอง ต่อมานปททรที่ไปเจอโทรศัพท์มือถือทหารเขมรนั้น ตอนแรกมันเปิดไม่ติดนะ เขาจึงนำแบตเตอรี่ใหม่มาใส่ เราก็ได้ทำการตรวจสอบสิ่งต่างๆในมือถือเครื่องนี้ เราก็พบว่า ในมือถือเครื่องนี้ได้มีภาพและก็คลิปวิดีโอที่เราทหารกัมพูชานั้นได้ถือกับระเบิด PMN2 ซึ่งในคลิปทหารคนดังกล่าวก็พูดภาษาเขมรนะ คาดว่าเป็นการแนะนำการใช้งานก่อนที่ทหารเขมรนั้นจะลักลอบเอาไปฝังดินต่อไป ที่สำคัญภาพในโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ได้ระบุด้วยว่าถ่ายวันไหน ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลยทีเดียว
เฮ้ยอยากรู้จุงว่าเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้เขายังอยู่ในโลกใบนี้ไหมแน่
ต่อมาเพจกองทัพบกทันกระแสก็ได้เอารูปหลักฐานที่ทหารเขมรนั้นได้วางกับระเบิด แล้วก็โพสต์ว่าสำเนียงซอภาษา กิริยาสอสกุล
คนสะทุนต้องพวกฮาเมน สิ่งที่ชัดเจนก็คือไม่มีสมอง สิ่งที่รองเป็นที่สองก็คือไม่มีปัญญา เป็นชนเผ่าเสมือนมนุษย์ที่มีแค่ขาสามารถเดินไปไหนมาไหนได้เหมือนมนุษย์จริง IQ ของลิงยังมากกว่า
พี่เหมียวบ่นอะไรเพ่
โทษอินไปหน่อย
สำเนียงซอภาษา กิริยาสอสกุลเขมรค้าเขมร ผิวพรรณท่าทาง รสนิยม เรียนแบบกันไม่ได้ ล่าสุดหลักฐานชี้ชัด ส่งให้ IoT โปรดสังเกต ป้ายชื่ออามประเทศ เราที่สำคัญคือสายสิญจน์ที่ทหารกัมพูชานั้นชอบใส่กันนะ แล้วก็เป็นรูปที่ทหารกัมพูชานั้นกำลังวางทุ่นระเบิดนั่นเอง แล้วก็มีโพสต์เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ เดี๋ยวบอสเหมียวของเรานั้นจะ speak ภาษาอังกฤษให้ท่านผู้ชมนั้นได้ฟังกันนะครับ
ฮะ ภาษาไทยกูยังพูดไม่รู้เรื่องเลย จะให้กูพูดภาษาอังกฤษ
เอาหน่อยเถอะเพ่โชว์ให้เด็กมันดูไปนี่
THE อันนี้น่าจะอ่านว่าเด้อ
โอ้โห พี่เหมียวเก่งสุดๆไปเลยนี่
ฮ่าฮ่าครูจอดีต้องภูมิใจในตัวกู
อ่านต่อเลยเพ่
ต่อมา ACCENT อะไรวะ เริ่มยากแล้วฮะ มันเริ่มยากแล้ว เฮ้ย ข้ามไปก่อนแล้วกัน
เอ้า ได้เลยเพ่
ต่อมา AND อันนี้กูรู้ อันนี้กูรู้ มันอ่านว่าแอน
มันแปลว่าอะไรพี่
มันแปลว่ามด
อันนั้นมันแอนหรือเปล่าพี่
ยอกยอกแม่คำแค่นี้ทำไมกูจะไม่รู้วะ
แล้วมันแปลว่าอะไรพี่
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันอ่านว่าแอน
แล้วมันแปลว่า
ก็นี่ไง แอนซ้าย แอนฟ้า แอนก้น แอนไปข้างหน้า เป็นไง สุดยอด
แล้วในที่สุดข่าวนี้ก็ได้ถึงหูคนเขมรนะ พอคนเขมรเห็นคลิปอะไรแบบนี้ หรือว่ารูปภาพอะนะ ต่างก็บอกว่า มันคือ fake news ทั้งหมดเลยอะนะ
ฮะ ชัดซะขนาดนี้ fake news พอง
รูปนี้ก็ fake news รูปนี้ก็ fake news อีก สรุปแล้วสิ่งที่ประเทศไทยได้ลงนั้นเกี่ยวกับทหารเขมรได้วางกับทุ่นระเบิดเป็น fake news ทั้งหมดเลย โดยไม่มีการอธิบายเกี่ยวกับรูปภาพหรือว่าอะไรเลยทั้งนั้นนะคำอธิบายเดียวที่เขาได้บอกนั่นก็คือ พวกโจรเสียมเล่นสกปรกใส่ร้ายประเทศของเรา แค่นี้เนี่ยนะบ้าบอ
เฮ้อสมแล้วที่เป็นเผ่าพันธุ์สมองอสุจิซะจริงๆ แล้วที่สำคัญอสุจิตัวเงินตัวทองด้วยนะ
ต่อมาเราคนเขมรก็ได้ออกมาแก้ตัวต่างๆ นานาเกี่ยวกับคลิปวิดีโอและก็รูปภาพที่ทหารเขมรนั้นได้วางกับระเบิดนะ แบบคนเขมรคนนี้ที่ได้ออกมาแก้ตัวว่า ใส่ชุดทหารเขมร แต่ลืมดูทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ว่าทะเบียนมอเตอร์ไซค์นั้นเป็นทะเบียนของประเทศไทยอะนะ รถเขมรไม่ใช่แบบนี้โกหกคนอื่นมันไม่ดีนะจ๊ะ Don't Thai to me ถ้าสรุปภาษาต่างดาวเป็นภาษามนุษย์มนานั้นก็คือ คนเขมรคนนี้เขากล่าวหาไทย ว่าเอาชุดทหารเขมรเขาไปใส่อะนะ แล้วก็จัดฉากถ่ายรูปนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็บอกว่าที่มันโป๊ะแตกนั่นก็คือ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ในรูปนั้น มันเป็นทะเบียนของประเทศไทย ไม่ใช่ทะเบียนรถของเขมรเรา
ฮะ อะไรของมันวะ
ต่อมาก็มีชาวเน็ตประเทศไทยนั้น ได้แห่เข้ามาให้ความรู้ ความกระจ่างแจ้ง ความเบิกบาน ให้กับเราบัวที่มุดศีรษะอยู่ในโคลนตม อย่างพวกคนเขมร แล้วได้นำหลักฐานอธิบายต่อคนพวกนี้ให้รับรู้ว่า จงแหกตาดูเถิดพวกขแมเอ๋ย ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของประเทศเจ้านั้น มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรือ โทพวกกระบือ จงแหกตามองให้เห็น จงพิจารณาด้วยสมอง ใจเย็นๆ ที่พวกคุณมึงเห็น คือป้ายทะเบียนคุณมึงไงเราเอ่ย
ฮ่ามีหัวไว้กั้นหูจริงๆ
ต่อมาคนเขมรก็ได้ออกมาแก้ตัวอีกว่า น่าระอายอีกแล้ว ประเทศไทย ถ้าจะถ่ายรูปสักขนาดนั้น ลองดูที่สร้อยข้อมือก่อนไหม เพราะว่าสร้อยข้อมืออะไรแบบนี้ ทหารไทยเขาชอบใส่กัน ทหารเขมรเขาไม่ใส่อะไรแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าแปลภาษาต่างดาวเป็นภาษามนุษย์ปนาก็แปลอะไรประมาณนี้นั่นเอง ก็คือคนเขมรเขาจะบอกว่าสร้อยข้อมืออะไรแบบนี้ ทหารไทยเขาชอบใส่กันนะจ๊ะ ทหารเขมรเราไม่ใส่อะไรแบบนี้อย่างแน่นอนเลย เพราะว่าที่เขมรของเรานั้นไม่มีขาย หลักฐานนี้จึงแสดงได้ว่าทางทหารไทยนั้นได้จัดฉากใส่ร้ายเขมรเราอย่างแน่นอน
เฮ้ยสมองจุลินทรีย์
ต่อมาก็ได้มีคนไทยนั้นมาให้ความรู้ว่า ดูก่อนพวกทหารเขมรเบาปัญญา มือข้างฝาของเขาใส่อะไรหนอ ไหนบอกเขมรไม่มีขาย โธ่ไอ้พวกกำมารอ แล้วนี่คือใครหนอ แหกตาดูเอา
เข้าใส่มือซ้ายไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนมันไม่ลงห้องเพ่ ต่อมาก็มีคนเขมรมาแก้ตัวอีกว่า ดูพวกเสียมก็ทำซี่เขาเอาธงชาติของเรานั้นมาติดไว้ที่เสื้อ เสื้อเขมรของเรานั้นไม่มีแบบนี้นะจ๊ะ ต่อมาเราคนไทยก็ต้องมานั่งชี้ทางสว่างให้กับเขมรว่า นี่คือเสื้อที่เขมรนั้นมีขาย โธ่คุณควาย โคกระบือ ไร้สมอง เสื้อตัวเองทำขายแท้ๆ โธ่เพราะสมองกระปอม เป็นที่หนึ่งไม่มีที่สอง โธ่เขมรจริงๆ ต่อมาคนเขมรก็ไม่ลดละเลิกความพยายาม โดยรูปนี้เขาก็บอกว่า ไอ้โทรศัพท์รุ่นเนี้ยเขมรมันไม่มีนะจ๊ะ ประเทศไทยนั้นใส่ร้ายเราอย่างแน่นอน เขมรเรา 5G ยังไม่เข้าเลย อะไรประมาณนั้นนะ แล้วยิ่งโทรศัพท์รุ่นนี้นั้นไม่รู้จักเลย ซึ่งเป็นรุ่น Pova 6 Pro 5G นะ เขมรเรามีโทรศัพท์รุ่นนี้ซะที่ไหน ต่อมาก็มีคนไทยนั้นได้มาชี้ทางสว่างให้กับคนเขมรคนนี้ว่า พวกคุณมึง แหกตาดูอะไรนี่ Pova 6 Pro 5G ของมึงไหมจำไม่ได้หรือมันมีภาษาฮามอยของพวกคุณมึงไง โทไอ้บันได บอกประเทศคุณมึงไม่เคยมี
สรุปคือต่อให้ประเทศไทยมีหลักฐานมากมายสักขนาดไหน คนเขมรเห็นเขาก็จะบอกว่ามันคือ fake news ต่อให้หลักฐานมันจะชัดสักเพียงใด คนเขมรก็จะบอกว่ามันคือหลักฐานปลอมอยู่เสมอ แล้วคนเขมรก็จะไม่เชื่อหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเทศไทยมี แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่สำคัญอะไร เพราะคนที่ตัดสินในเรื่องทุ่นระเบิดอะไรแบบนี้ ไม่ใช่คนเขมร แต่เป็นประชาคมโลกต่างหากที่เขาจะตัดสินว่าจริงหรือไม่จริง แล้วที่สำคัญไปกว่านั้น พวกเขามีสมองเด้อ EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ เมียงประ